สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy กับบรรยากาศรอบบ้านคือเก่าค่ะ มือใดกับพามาเบิงแต่เลาะบ้านเนาะจ้ะเนาะ มีแนวมาอวดกะ กะอวดแต่ผักแต่หญ้านี่แหละค่ะ พามาเบิงผักเบิงหญ้าก้อนดอกไม้กะกำลังปรุงค่ะพี่น้อง ดอกกุหลาบรดน้ำแล้วก็ปรุงจ้ะ อันนี้สิเป็น อีหยังผู้ใดหูจักบ่นี่ ต้นน้ำเต้าจ้ะพี่น้องมันลักเกิดเองจ้ะ ปลูกดอกไม้แล้วบัดนี้รดน้ำดอกไม้แล้วมันเกิดเองค่ะโอ้ดีใจหลายค่ะ คือสิได้กินอยู่ดอก ที่แรกว่ามีต้นเดียวค่ะพุ่นค่ะ กำลังปรุงค่ะอันกอใหญ่ๆพุ่นค่ะต้นเดียวได้นั่นเดี๋ยวสิพาไปเก็บจ้ะมื้อนี้ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าอีหยัง อ่า ไอไอที่อัน ฟีกีอินเดียเนาะอันที่เป็นอันลูกกินได้นะแม่จ้าเอมี่อันไปขอเข้าเจ้ามา ล่อเบิงค่ะตอนเอามามีต้นเดียวค่ะพี่น้องต้นนี้ละต้นขี้ไห้ขี้ไห้บัดนี้มันปงค่ะ เอมี่ก็เลยเอาไว้นี่ละมักปลูกพวกจังสี่ค่ะเพราะว่ามันจังได้กินโดนแล้วก็มันทนหนาวพร้อมจ้ะนี่อยู่อยู่ทางนี้ทนหนาวเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ฮดน้ำฮดน้ำดอกอ่าเขาเอิ้นว่าหยังก็ใบหอมค่ะมันก็เลยปงค่ะพี่น้อง ลักปงนะรอเบิ่งสิได้กินว่าหนาหนาวเนาะต้นบักหุ่งก็คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะกำลังปง แต่บ่รู้ว่าสิเป็นหมากให้บ่เนาะกะ ตอนนี้มันหมากแดดค่ะพี่น้องมันก็เลยงามอยู่เนาะตอนหน้าหนาวนั่นโอ้ยว่ามันสิตายแล้วพี่น้อง ต้นหอมต้นอีหยังกับเบิ่งนี่ค่ะ แห้งเบิด ปลูกส้นๆไว้นี่แหละค่ะ ทางนี้ก็เป็นต้นขิงกันใหญ่แล้วจ้ะต้นขิงต้นหนึ่งเนาะ กะ พอมีแห้งอยู่จ้ะ <laughs> ปลูกแล้วก็ได้แง่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเก็บพริกน้ำกัน พี่น้อง เก็บพริกไปตำ อยากกินแกงผักมื้อนี้ พริกอันนี้เผ็ดเผ็ดพี่น้อง ไม่มีตากแดดตากให้มันแห้งอันค่าต้นมันนี่แหละ ขนาดต้นเดียวก็กินบ่ทันแล้วพี่น้องปุ่นทางปุ่น แดงว้ายเห็นแมวค่ะพี่น้องเห็นปะจ้ะมีมา <laughs> นอนอาบแดดอยู่นั่น <laughs> ฟันซนอันห่มใหม่เนาะ เห็นผักอีตูก็เลยเก็บผักอีตูก่อนพี่น้องแล้วจังไปเก็บผักน้ำกันเนาะไปเบิ่งผักเอมีงามงามค่ะพี่น้องต้นเดียว อยากกินแกงผักค่ะเลิกงานมาแล้ว ก็เลยอะ นึกอยากกินห่อนๆเนาะ เพราะว่าเลิกบ่ายสองกว่า ก็มีแห้งค่ะเพราะว่าบ่กินข้าวที่ทำงาน คันข้าวกะเช้านี่เอมี่สิอ่ะ มากินข้าวบ้านแต่ว่าคันข้าวกะบ่ายนี่ก็สิกินข้าวเที่ยงอยู่บ้านแล้วก็กินข้าวค่ำอยู่ที่ทำงานเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงานกะเมื่อยจ้ะเฮ็ดอยู่ไสกะเมื่อยแต่ก็อดเอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จักจมให้ไผฟังเฮ็ด YouTube ก็ดีจังนึงค่ะ พ่อได้ระบายบ่มีคนเบิ่งก็สร้างค่ะ อย่างน้อยก็ต้องมีละสักคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปเนาะค่ะเนาะเปิดสร้างรายได้ก็ซ้ำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยคันบ่มีคนเบิ่งหลายก็บ่บ่มีดอกค่ะ เงินก็เลย แต่เฮ็ดไปเนาะเพื่ออนาคตค่ะพี่น้องเพื่อมันมีเนาะอ่ะพ่อดะจ้ะกำหนึ่งเนาะ บักพริกก็ใส่สองหน่วยค่ะย่านเผ็ด ถ้าอยากกินตำตะไคร้พี่น้องเอ้ยตำตะไคร้เพราะว่าอีหยังเพราะว่าบักกะถินข่อยโป่งแล้วพี่น้องอ่ะเดี๋ยวมันสิย่าง เบิ่งจ้ะกำลังออกดอก งามหลายพี่น้อง เอ้ยปีนี้นะสิดกให้บ่นี่ฝนก็บ่ตกแต่ว่าออกดอกค่ะพี่น้อง อ่ะต้นนี้ก็ นี่แหละจ้ะนี่หนาวมากกับพ่อมีกินเดี๋ยวเอมี่สิเอาไว้ให้มันแก่เนาะ สิกินหมากแก่หมากอ่อนก็เอาไว้กินที่หลังค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ โอ้ยสิได้ขายน้ำบานน้ำเมืองบ่นี่ <laughs> มีต้นเดียวนึงค่ะพี่น้อง เอ้ยบักเขือก็งามพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะพี่น้องเนาะตัดก่อน ตัดบักเขือค่ะพี่น้อง โอ้ยตัดยากแท้เนาะบัดนี้ โอ้ยแข็ง ใส่มือเดียวพี่น้อง แข็งแห้ง ไอ้ยา ลุ้นนำกันพี่น้องลุ้นนำกัน โอ้ย พอแล้ว บักเขือค่ะทางนั้นก็กำลังปรุงพี่น้องกำลังปรุงแล้วกำลังไงแต่ว่าเอาไว้ อยากกินสดๆจะมาเก็บเอาเบิ่งค่ะกำลังปรุงอีกค่ะหนึ่งหน่วยสองหน่วยเนาะค่ะ สองหน่วยทางมันอ่าบักเขือม่วงก็เก็บไปแล้วค่ะอันนี้ไปซั่วกินแล้วเทื่อนึงแซ่บๆค่ะกระถิมไปนี่แหละมะเขือม่วงเนาะค่ะเนาะมันแก่ก็อย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อเอาไปซั่วก็ได้ ตะไคร้กับกอเก้าค่ะพี่น้องเอ้ยมามือใดก็พาแต่เบิ่งตะไคร้ อยากอวดอยากอ้างมีแนวอวดแนวอ้าง นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตในต่างแดนก็บ่ต่างจากบ้านเฮาจ้ะเอมี่ก็ ใช้ชีวิตคือบ้านเฮานั่นละ อันละเล็กอันละน้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะมาตัดอีกพี่น้อง นี่สิพาไปเก็บผัก เก็บตะไคร้มามื้อใดก็พามาสวนแต่แอเฮ็ดแต่แนวกินเนาะ ผู้ใดก็จะเฝ้ารำคาญเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดรำคาญก็กดผ่านได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> อ่ะ เอาไว้นี่ เดี๋ยวเอมี่สิพามาเก็บผักอันนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ ได้กินแล้วพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะก่อนสิเก็บก็อ้างซะก่อน โอ้ย สะใจค่ะพี่น้อง ต้นเดียวนี่ว่ามันสิบ่ได้กินเนาะตอนนี้ก็เลยหดน้ำแล้วก็อากาศก็เย็นขึ้นมันก็เลยปงยอดพี่น้อง กินเก็บกินแกงยาวๆนี่เด้อพี่น้อง เอ้าคนนี้แบบว่ารักนอนอยู่เจ้า สวัสดีค่ะ นอนหลับสบายไหมลูก นอนไต่ห่มไหมเนาะจ้ะเนาะเบิ่งบักพริกกำลังงามค่ะพี่น้อง บักพริกค่ะ บักพริกช่อกะกำลังออกดอกพี่น้องมึงออกดอกออกมาค่ะ อันซุกก็มีค่ะ เต็มต้นอยู่แต่ว่าบ่เผ็ดปานใดเนาะ ไว้นี่ล่ะ อันนี้พริกจากเมืองไทยค่ะบ่เป็นหมากจากเทือค่ะพี่น้อง พริกยาวกะสุกแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นเก็บไปแล้วรอบนึงก็ยังเต็มต้นอยู่อะสิได้กินพริกหลายอยู่ดอก เก็บผักกันพี่น้องเก็บผักหยอดใหญ่ๆผักบกบวบ โอ้ยสะใจแล้วพี่น้องได้กินแล้ว แกงผัก แกงผักบักบวบ ก่อน เก็บผักในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ซ้ำนี่กับพ่อได้กินแหละพี่น้องเอ้ยหดน้ำมีต้นเดียวนึงก็กินได้เด้อใส่ละเบิดแล้วบ่ โอ้ยเบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะเก็บซ้ำที่เก็บได้ล่ะ อีกยอดหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่น มีสิเก็บพริกยาวไปแกงพร้อมใส่ละ พริกยาวพริกยาวเอาไปแกงเป็นลูกโดดแซ่บๆใส่แกงผักพี่น้อง สักสองหน่วยค่ะ กินบ่หลายย่านเผ็ด ไปเก็บยอดอำเต่าบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เก็บน้ำกันหาอยู่หากินไป ต่างแดนพุ่น ขึ้นฮอดอันข้างพุ่นได้พี่น้องเอ้ย เก็บครับเก็บ เบิ้งครับเบิ้งค่ะโอ้ยสีลม สองสามยอดนี่เสียบเท่ได้จ้ะพี่น้อง เทื่อแรกเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่เทื่อแรกกับเทื่อที่สองบุ เก็บผักเก็บผัก หมุนได้จ้ะพี่น้องเอ้ย นั่น เบิ่งค่ะ เก็บน้ำกัน แซ่บๆอวบๆยอดอวบๆค่ะ น้ำเต้าในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ เอาไปใส่แล้ว เดี๋ยวสิพาไปเก็บยอดนั่นพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ เดี๋ยวคลิปสียาวเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ต้องขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะสิบ่ได้เฮ็ดโชว์ดอกเพราะว่าหิวข้าวเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ามาเบิ่งแนวกินก่อน อ่ะนี่แหละค่ะ กับข้าวกับน้ำมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่ละจ้ะสะใภ้ในต่างแดน <laughs> อ่ะก็ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า